สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อจากตอนที่แล้วนะคะ หลังจากที่รถวิ่งเข้าหาโขลงช้าง ช้างตัวเมียได้ไล่รถถอยหลังมา จนถึงกลุ่มช่างภาพและก็นักท่องเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็ถอยหลังกันหมดเลยนะคะ ซึ่งช้างตัวนี้น่าจะเป็นแม่สร้อยค่ะ พอเห็นเราห่างออกมาก็เลยย้อนกลับไปยังโขง เหมือนว่าจะมีช้างตัวอื่นเริ่มทยอยออกจากป่านะคะ
ค่ะ
ส่วนแม่สร้อยก็คอยระมัดระวังไม่ให้รถเข้าใกล้ เหมือนรถจะไม่ค่อยยอมนะคะจะขยับเดินหน้าอย่างเดียว
ตามด้วย ตามด้วย
น้องหันหน้ามาแล้วก็เริ่มวิ่งจะไล่ขับอีกแล้วนะคะ
ตาม
พอได้ระยะห่างก็หยุดยืนดูแล้วคอยเฝ้าระวัง
ก็นะ มีงาใช่ค่ะ
ภูผาอยู่ห่าง
อยู่ข้างนอกค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่ามีช้างน้อยช้างใหญ่เริ่มทยอยเดินออกมานะคะ
แต่เขาไม่กด รถป่าไม้ สติ๊กเกอร์ก็หลวง
แม่สร้อยก็เดินไปเดินมานะคะ
อ่ารถป่าไม้เหรอ
ระหว่างถนนสองเลนเลย
เจ้าหน้าที่ที่นี่ไงสติ๊กเกอร์มันกล้าว่า
ยิ่งตอนนี้โขลงช้างเริ่มออกมาเกือบเต็มถนนหมดแล้วนะคะ
ไม่สนใจไม่สนใจโลกไง ตอนนี้เขาด่าอย่างตอนนี้เขาด่าเลย
ดูเหมือนแม่สร้อยจะสบายใจขึ้นนะคะ ยืนไขว้ขา คงรู้ว่าคุมทางให้โขลงช้างได้หมดแล้ว
โอ้ยุงเต็มเลย
เดี๋ยวเราคอยดูต่อไปนะคะว่าโขลงช้างจะออกได้หมดไหม
โอ้ยุงเต็มมากเลย